ทุกคนอยู่ดีๆ เราเจอดารานางแบบแจ็คพอตเลยขนาดนี้ แถมมีน้องเนนมาให้กำลังใจด้วย What's up? What's up? อ่ะเนี่ย <laughs> เขาพาเราไปดูวัด Let's go. ถ้าเป็นแฟนนี่รักและหลงเลยนะ ว้าวทุกคนมาดูกันนะคะว่าสเปคสาวที่นี่จะเป็นยังไง ดาราคนไหนจะเข้าข่ายสุดจาก list ที่มิน follow เอาอะไรดีนะที่รักที่รัก is อาชิตกะเล Are you my อาชิตกะเล
Yes.
อาชิตกะเล Are you my อาชิตกะเล
Yes.
เหมือนโรตีแต่ว่าไม่ใช่โรตีนะคะทุกคน มันต้องอย่างนี้ นี่นะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นก็คือก็จะเป็นมุมลับของชเวดากองที่เป็นส่วนข้างหลังนะคะ ที่พม่าห้ามมีแฟนสองคน หรือว่าภรรยาหรืออะไรก็แล้ว แต่ถ้ารู้แล้วโดนจับได้เนี่ยติดคุกนะไงร้านพี่
โอเคครับ
อีสานหรือว่าอาหารปกติ
อาหารตามบ้านครับ
อาหารตามสั่งนู่นนี่นู่นนั่น พูดไทยเก่งมาก เคยไปไทยไหมคะ
ผมประชาชนไทย
อ๋อไทยใหญ่ ทุกคน มีข่าวร้ายจะบอก วันนี้เนี่ยตอนแรกมีแผนว่าจะไปขึ้นรถไฟแล้วก็แบบไปลองกินอาหารบนรถไฟใช่ไหมเรากะจะข้ามจังหวัดไปแต่ว่า <sighs> ท้องเสียค่ะทุกคนอาหารเป็นพิษทำให้เมื่อเช้าเนี่ยทั้งอ้วกทั้งอะไรแบบคือไปไม่ได้เลยอ่ะคงคิดว่าไปเราก็คงตายตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าไปทำอีท่าไหนถึงเจออาหารเป็นพิษเอาเป็นว่าวันนี้นะคะที่พม่าสิ่งที่มินต้องทำคืออะไรรู้ไหมสิ่งที่ต้องทำก็คือหาสาวสวยค่ะหาสาวสวยไปเดทด้วยหรือพาเพื่อนสาวสาวสวยพม่าพาไปเที่ยวหน่อยเพื่อแบบว่าเราจะได้แบบหายเหงาเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ย mission ของเราที่จะหาเพื่อนไปเที่ยวเนี่ยมันจะมีไหมสาวพม่าอย่างเงี้ยบอกเลยแล้วเจอมาหลายคนแล้วสวยมากเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะมาดูกันว่าใครจะกล้ามากับมิ้นนะคะเพราะว่าก็หน้าตาก็ดูเป็นมิชนิดนึงมิชาชีพปะ let's go ต้องแพ็คละ เหนื่อย น่าจะอ้วกอะ ก่อนที่เราจะมาหาเพื่อนที่หรือสาวมา take care เราคงต้องแวะดูธรรมชาติให้มันฟื้นฟูหน่อยก็คือมา Yangon เนี่ยเขาบอกมันจะมีทะเลสาบอินยาแต่เนี่ยต้องกินยาละ <sighs> ชีวิตไม่น่าเชื่อ <gasps> คนสวยมาก เพิ่งรู้นะคะว่าที่ Yangon มีแบบนี้ด้วยเราอาจจะติดภาพว่า Yangon มันจะต้องเป็นเมืองจ๋าแต่จริงๆแล้วธรรมชาติเขาก็สวยมากเช่นกันนะ บางทีอะแค่เราตากแดดอะ มันอาจจะฆ่าเชื้อโรคที่แบบเราท้องเสียก็ได้ แล้วการที่เราได้เห็นธรรมชาติแบบนี้นะ บอกเลยว่ามันก็ใจฟูเลยนะทุกคน แต่มิ้นกลัวจังเลยว่าวันนี้มิ้นจะไม่ได้แบบใครมาด้วย เพราะว่าคนที่นี่เขาขี้อายอ่ะเขาอาจจะไม่กล้าตอบรับถ้าแบบเขาไม่รู้จักเรานึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะหาสาวแปลกหน้าที่พาเราไปเที่ยว Yangon 1 วันได้ไหมไอทะเลสาบนี้เนี่ยน้องๆที่เป็นเด็กมหาลัยเขาจะมานั่งพายเรือกัน เพราะเขาเมื่อก่อนเขาจะมีแข่งพายเรือกันนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของมหาลัย Yangon สรุปแล้วฉันก็ไม่ได้ Yangon สักตัวเลย มา Yangon ไม่ได้กินกุ้งว่ะ so sad ตอนนี้มิ้นอยู่สวนสาธารณะนะคะ ที่เขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นมุมที่หนุ่มสาวเขามาเดทกันจ้า ก็เราจะหาคนมาเดทเนี่ย เราก็ต้องมาที่ที่คนเขาแบบคนเป็นแควนเขามาสิฮะ แต่ว่านี่นะคะมันจะมีอนุสาวรีย์ข้างหลังด้วยแหละ ดูนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นวัดนะ วันนี้แหละ เราจะต้องเจอสาวพม่าโชเล่สุดๆ เพื่อที่จะมาเดทกับเรา อยากรู้เหมือนกันนะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสาวพม่าหรือหนุ่มพม่าเนี่ยเขาเวลาเขาเดทกันเขาไปเที่ยวในวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงบ้าง อยากรู้ว่าความคิดที่คนพม่าในฐานะเพื่อนบ้านของเราอ่ะเขามีความคิดเห็นยังไงกับคนไทย แล้วก็เขาชอบคนไทยไหมอ่ะก็ต้องชอบเดะหรือเปล่าวะก็ชอบเลยมั้งสิ่งที่มิ้นสังเกตตั้งแต่มิ้นมา Yangon นะคือเขาปลูกต้นไม้เยอะมากในเมืองเนี่ยจะมีแบบต้นไม้เยอะทุกจุดเลยถึงแม้จะเป็นเมืองใหญ่แต่เขาค่อนข้างที่จะแบบให้ความสนใจให้กับแบบพวกต้นไม้นะแล้วต้นไม้ใหญ่เยอะมากมิงกะลาบาอ่ะนี่ไงเห็นไหม ตัวอย่างของคนที่มาเดทกันเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรวมๆนี่นะครับจะมีใครเดทกับเราไหมหรือ3คนนี้จะได้ไหม มิงกะลาบา สวยนะเนี่ย เขาสวยนะหรือเราจะชวนเขาดี ไม่อะเหมือนเขามาเรียนเราไม่ควรรบกวนนักเรียนเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเป็นนักศึกษาเขาอาจจะต้องไปเรียนหนังสือไม่ได้ห้ามใจเขาไว้มีสเปคละอยากเดทกับสาวพม่าที่ขาวสวยน่ารักเห็นแล้วแบบยิ้มเป็นตาสระอิอันนี้แหละ mission ของเรามาหาให้ได้หาให้โดน
ฉันสวยไหม
ไหนดูฝั่งนู้นสิ ฝั่งนู้น ยังไม่ค่อยตรง target เท่าไหร่นะคะพูดแล้วเราต้องมีเจอบ้างดิไหนหว่าแต่เหมือนที่นี่เขาบอกว่าเวลาใช้ภาษาไม่ได้เรียกว่าภาษาพม่านะเขาบอกเป็น Burmese language แล้วคือตั้งแต่มาอยู่เนี่ยคือภาษาพม่าคือพูดยากมากพูดยังไงก็ไม่เหมือนน่ะแล้วชื่อคนน่ะพูดจำยากมากเพราะเขามี3พยางค์มิงกะลาบาอุ้ยเด็ก ไปเดทกันไหม
ใส่บาตรไหมครับ ฉันเพพระฉันปาท่องโก โยมยืนคอยเด็กวัดโดนใช้พระอยู่บนกุฏินั่งท่องพุทโธ
นรกกินหัวกูละ <laughs> มิงกะลาบา Hi นี่ My name is Mint. Mint, your name? What's your name?
อ่ะไปละเด็กไปละ ก็อย่างที่ว่านะคะหลังจากที่ทักทายเด็กเราก็หาผู้หญิงที่สวยสุดทุกคนบอกเลยว่าหลังขาวๆคนนี้แหละต้องใช่เปิดหลังด้วยว้าวนี่ดูสิเห็นอย่างที่มิ้นเห็นไหมนี่မင်္ဂလာပါ
မင်္ဂလာပါ
Are you alone?
Yes, I am alone.
Oh, what are you doing here?
I'm learning
Learning
English.
English? You learn English at the park?
Yes.
Oh wow, you're very pretty. Are you a model?
Thank you. Yes, I'm an actress.
ทุกคนเดินไปเดินมาเจอนักแสดงเฉย เจอดารา คุณพระ What series, movie?
Yes, like this TVC commercial and MTV and live movie.
Can I see your work?
Mm.
I am in a comedian in Thailand.
Oh.
โอ้ยผู้ติดตามก็เยอะด้วย
<laughs>
โอ้คนตามเป็นหลายแสนเลยอ่ะ
This one.
อันนี้ไง โอ้ ดู เดินไปพม่าอยู่ดีๆ เราเจอดารานางแบบแจ็คพอตเลยขนาดนี้ แถมมีน้องเนนมาให้กำลังใจด้วย What's up? What's up? อ่ะเนี่ย <laughs> I'm so happy that I met a celebrity. So
Nothing.
<laughs> I want to ask you if are you free right now?
<laughs> Yes.
Really? You don't have any work?
Yes, I'm free.
I'm alone in Yangon. I'm very lonely and I live alone.
Okay.
So would you mind if I take you on like a girl's date in Yangon?
Yes.
You can. Oh,
Yes, yes.
เฮ้ย ไม่เหงาแล้วทุกคน Oh, you're so friendly.
What do you think about coming here?
Actually, when I came here, I was very shocked
Oh,
of how people were so like friendly. Thailand and Myanmar are close country, but there's so many different things about your culture and mine, and some things that are very similar.
yes, yes.
But I think what I like about Myanmar the most is like how people are very polite and pray, and they are always respectful. And what I don't like about Myanmar is hot.
Mm. <laughs> Yes, yes, yes.
<laughs> Hot. I mean, in Thailand it's hot too.
Yes, yes, yes.
But I thought Myanmar maybe it's not hot like Bangkok, but in the end, we are both hot.
Yeah. <laughs>
We can talk about this more on our date. Okay.
Okay.
Can you say ไปกันต่อไปกันต่อ
ไปกันต่อ <laughs>
สวัสดีค่ะ FC
อ๋อสวัสดีค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะไปดูไป
Let's go.
ไปเลยไป โอ้โห ทุกคน เฮ้ย
Come here.
เป็นคนที่มีinitiative มาก ๆ ในการที่จะพาไปเดทนะคะ โอ้โห เปิดมาตั้งแต่ไปมีสาวสวยคนไหน จับมือด้วย skinship นะคะ โอ้ย มือก็นุ่ม โอ้ย นิ้วก็สวย มือเราก็หยาซะด้วยสิ โอ้โห I forgot to ask your name. What's your name?
Alo.
Alo. My name is Mint.
Me? Oh,
Mint is my nickname. In Thailand, our names are very long.
nickname.
Very, very long. But in Myanmar, your names are three words, right?
Yes.
So your full name is?
လမျိုးရိန်းလုံ
Okay. Lamyo J-Lo.
ရိန်း လုံ Yeah,
J-Lo หรือเปล่าที่เป็นนักร้อง
difficult.
ว้าว ทุกคนมือเขานิ่มมากเลยนะคะ โอ้
Wow.
ทุกคนฉันชอบสาวพม่า
Oh my God, you're so pretty.
จริงปะเนี่ย
Yes.
I'm fat.
<laughs> No, you're bad.
I'm fat. บอกเลย งองแงกับผู้หญิงละ มีแต่คนบอกว่าอ้วน เออ ท้องเสียแล้วไง จะได้ผอมๆ โอเคเปล่า งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าเราจะสามารถไปไหนกับเขาได้บ้าง So usually most like a lot of couple come here to date.
Yes.
So in your life you only had like Myanmar boyfriend. Have you ever talked to any Thai?
Yes, only that. Yes.
Really? From where? Myanmar?
Yes, Myanmar.
Oh, so what do you think is the difference between Myanmar and Thai guys?
I think Myanmar people and Thai people are the same.
Me, when I came to Myanmar, I think the difference Myanmar and Thai guys is that they seem shy.
Yes.
Yes.
<laughs>
But if you talk to them, they will be like more like open to you.
Yes.
How to say I love you in Myanmar?
ငါနင့်ကို ငါ
อะไร งา
နင့်ကို
งาเน่งโก
ချစ်တယ်
ชื่อเต
အရမ်းချစ်တယ်
ฮะ
အရမ်း
อายะชื่อเต
ချစ်တယ် A lot of love.
โอ้โห พักก่อน เป็นลม
<laughs> ငါနင့်ကိုချစ်တယ်
Is there a shorter version?
ချစ်တယ်
ชื่อแต่
Yes ချစ်တယ်
ชื่อแต่อลอชื่อแต่อ ลอชื่อแต่
I love ချစ်တယ် Yeah.
เออได้ได้ได้อุ้ยทุกคนไม่คิดว่าเขาจะเป็นคน friendly ขนาดนี้นะคะ แล้วก็แบบอาจจะเพราะว่าเขาเป็นดารานักแสดง ทุกคนเราเจอดารานักแสดงที่พม่า Actually,
Okay.
I know you're hot. ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะดูแลเธอเอง นี่ I will take care of you ป่ะทุกคนเดี๋ยวเขาจะร้อน เพราะว่าเนี่ยดูแต่งตัว น่ารักไหมน่ารักอะทุกคน FC ดูดิ ฉันไปหาคนน่ารักขนาดนี้มาจากไหน โคตรน่ารักเลยอะ Let's go for the date. โอ เค
Let's go.
Let's go ไปไปกันต่อ
Yes. Let's go. Come on.
ไปไป จะโดนเขาหลอกไหมเนี่ย แล้วฉันก็ชอบเขาด้วยนะ เพราะเขาสวยมาก สวยจริงๆ
ကျွေးမွေးခဲ့အင်္ဂါခွင်လေးအရွယ်ရောက်တော့ချမ်းလုံးအောင်ကင်းဆောင် တတ် သည်
So this is the place.
Yes. This one is like
Oh, this is ว้าวทุกคน
you like it spicy food?
I love spicy food
Oh, okay.
and I am spicy.
<laughs> Spicy.
Spicy คนไทยเผ็ดมากค่ะอ่ะมาดูกันมาดูกันไม่เคยมาเลยนะเนี่ย ไม่เคยมาสิก็ไม่เคยมาพม่าอ่ะดูนาง take care ดูแลดีมากเลยนะ มินว่าร้านเนี้ยมันมาจากประเทศไทย เพราะมันอยู่ลุมพินี ลุมพินีนะฮะทุกคนเราอยู่ที่ลุมพินีค่ะตอนนี้ ลุมพินีแบบสำเนียงใต้นะฮะ <laughs> ลุมพินี tea room แหมเป็นไง ตลกปะ ถึงแล้วร้านผู้สาวคนที่นี่เขามากัน อันนี้เหมือนจะมีขนมครกด้วยนะ แต่ไม่รู้จัก So this is like a breakfast place in
Yes, breakfast.
Myanmar for brunch.
Yes.
Oh,
Most people in Myanmar really like spicy food.
really? So this is spicy?
But Wait.
มาดูกัน
<laughs>
มันจะเผ็ดสู้อาหารไทยได้หรอ เพราะว่า อาหารไทยก็เผ็ด
You like spicy food?
I like spicy food.
Okay.
ใช่
<laughs> This one is really good. Most people in Myanmar and it.
โอเค let's
<laughs>
take it. สั่งเลยหมดตัว เราเลยให้รู้ซะว่าประเทศไทยเราสายเปย์โอ้ ขนมจีนด้วยนะทุก คน
Oh, wait, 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 wait.
เว้ยเว้ยเว้ยเอาอีก เอาอีก เขาบอกว่ามีอีก ดูแลดีมาก แสดงว่า
This one is really good.
Is it roti?
This No,
No.
it's called Malay pizza.
โอเค มันลายพิซซ่าไม่รู้คืออะไร ผู้หญิงให้กินเราก็กินไว้ก่อน นี่ดูสั่งอะไรให้ด้วยเสร็จสรรพหน้าเขาเหมือนดาราไทยคนหนึ่งเหมือนกันนะ แต่นึกไม่ออกว่าเขาหน้าเหมือนใคร ใครรู้คอมเมนต์มานะ
I think this one and this one, where you like this?
โอเค Order everything you want. I trust you. เอาอีติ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 ใช่ไหม
ဘယ်ဟာပိုကောင်းလဲ
ปูเกา
ပိုကောင်းလဲ
ปูเกาเลย
ပိုကောင်း လဲ
ปูเกาเลยติดติดด้วยไหม
အာ
หิวหิวหิว
အေ
หิวหิวใช่
ာ် သူဗိုက်ဆာနေရလား
เอาอะไรดีนะที่รักที่รัก is อาชิตกะเล Are you my อาชิตกะเล
Yes.
<laughs> อาชิตกะเล Are you my อาชิตกะเล
Yes.
นี่นี่นี่ดูแลอย่างดีนะคะ คิดว่าวัฒนธรรมบ้านเขานะคะ เหมือนผู้หญิง take care ตั้งแต่ทุกอย่างคือมาถึงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คือนั่งเฉยๆ แล้วก็เหมือนโดนปรนนิบัติยังไงก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกสบายเลยอ่ะเนี่ยพลอยจำไว้ ถ้าอยากมีแฟนอ่ะก็ต้องอย่างนี้ น่ารักอย่างนี้เข้าใจไหมพลอยต้องจำไว้นะ เราต้องอ่อนหวานแบบนี้นะคะ อาหารเรามาถึงแล้วนะคะ ซึ่งไม่รู้จักสักอย่างเลย แล้วก็สั่งเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันน่าจะหิวมากๆ แล้วก็อันนี้ไม่มีอะไรก็แค่อเมริกา yes แค่นั้นแหละ คือทุกคนเราสั่งเยอะจนแบบเขาต้องต่อโต๊ะให้เราอะคือเห็นไหมเราห้ามซื่อเฉีย เราห้ามซื่อเฉีย เราห้ามเสียชื่อไทยแลนด์นะจ๊ะ เข้าใจไหมว่าเราดูแลอย่างดี นี่ขนาดท้องเสียมานะคะ ความจริงมันควรจะกินอาหารอ่อนด้วยนะ แต่ว่านี่ค่ะ สั่งยับความท้องเสียทำอะไรเราไม่ได้นะคะ เหมือนโรตีแต่ว่าไม่ใช่โรตีนะคะ ทุกคนเป็นของแปลก ไม่แปลกเราดูน่ากินเหมือนเป็นของหวานมากกว่า What is this? ข้าวซอยพม่า
Oh no, how
No ข้าวซอย
Myanmar traditional food.
So like do you need to put like anything spicy like that? ยังไม่เคยเจอชาติไหนที่แบบว่า
This one is
ทำให้ทุกอย่าง
spicy. And then
อันนี้คือ little บ้านเขาแล้วนะคะ little มาก มันดูน่ากินมาก ไม่เห็นแล้วหิวนะ ถึงแม้เราจะท้องเสียแต่เราก็สู้ตายอยู่นะ มันต้องอย่างน
And then
ี้ นี่นะคะ อย่าบอกนะ ตายแล้ว โอ้
it's good.
อร่อยมาก
<laughs> Like that?
อร่อยมากค่ะ
<laughs> Yes.
อร่อยมาก อร่อยมาก โอ้ ตายแล้วทุกคน
And
มันคือดีทุกอย่างคือดีเลยจริงๆ ที่เราสั่งมา
it's also good.
It's good
Yes.
แต่มันคือของหวานปะไปข้ามไปหวานแล้วเหรอ เจ๊อ่ะ
It's good.
ทุกคนเหมือนโรตีบ้านเรา แต่ว่ามันจะเป็นโรตีที่แบบว่ามีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความแบบละมุนละมุนกว่า ทุกคนแต่ละอย่างนี่คืออร่อย แล้วนี่คือไม่รู้คืออะไร โอ้ this is
Palata.
ปลาร้าตับ
Yes, palata.
ปลาร้าตา ไม่ใช่ปลาร้านะคะทุกคน
Palata.
ปลาร้าตา วางอย่างนี้เลย
This mix together and then you eat.
เหมือนมันเป็นถั่วๆ แบบว่ามีกระเทียมข้างในด้วย มันบอบบางเหมือนกันนะ แต่ไอเนี้ยอร่อยมาก ไอปลาร้าตับเนี่ย What are the things that you think people misunderstand about like Myanmar? Like for example in Thailand we like people say we ride elephants to school, but we don't.
Oh,
I mean we used to, but now no more.
mm. I think a lot of people in Myanmar traditional well, ထမိန်ပေါ့နော်ထမိန် but it is not sure. Myanmar girl become more
More stylish.
stylish, yes, like this.
Like this, like this ก็คือ this is like
And then this for a lot of Myanmar people.
แล้วก็จะมีอย่างนี้ไง So what's your style?
I think it's Korea.
Korean style, Korean style. Do you like Oppa?
Yes, I like really oppa.
Who is your favorite?
Songju oppa.
ซงจุปะ
Yes,
คนไหนอะซงจุปะ
I
I know ซงจุงกิ
say it.
but not ซง
Song Joong-ki, no. Oh, I really like <laughs>
โอ้ คือเสียงมาเลยนะ คือแบบโอปป้าแบบโอ้
I really like him. Oh my god.
Oh my god ไหนดูดิดูสเปคจะได้รู้ไงว่าเดี๋ยวนี้สาวๆเขาชอบแนวไหน
This was Song Joong-ki oppa. Oh, this drama is over.
โอ้
Oh.
คนนี้แก่มาก
Yes, you know the him?
He is I know.
Oh my god, I really like him.
Oh my god. 보고 싶다
<laughs>
보고 싶다 나 는 바람에 산다로 โอ้
Yeah. No, no, no. Yes.
มาดูกันนะคะว่าสเปคสาวที่นี่จะเป็นยังไง ดาราคนไหนจะเข้าข่ายสุดจาก list ที่มิน follow จะชอบยังไง ท่านแรกเราเพื่อนเลย เพื่อนรัก one of famous YouTuber in Thailand
Uh-huh.
นี่ดูสิคะ ว่าเขาจะคิดเห็นยังไงกับท่านนี้ This one, his name is บิวบอง
Mm? Oh my god, in Thailand?
อ๋อใช่
Oh,
because of style, cuteness
yes.
โอเคได้ไหม
<laughs>
เขาบอกว่าน่ารักเว้ยSo which Thai actors do you know?
Yaya,
ยาย่า
Pima,
พี่หมาก พี่หมาก พี่หมาก
and then Devika,
ดาวิกา ใหม่ดาวิกานะคะ
Davika, Davika.
You know Lisa ไง
Oh, Lisa, Lisa.
ลิซ่าลิซ่า
Oh, and Lisa, I really like that.
อ๋อ I'm Lisa อันนี้ I'm ลิซูลิซูลิซูสู้ชีวิต
<laughs>
โอเค What is the most famous Myanmar song right now? Burmese song.
အော် ခုနဟိုနေ့မနေ့မနေ့ဆို
มันเนี้ย
အာမင်းကြီးနဲ့ အာ
อ่ะ ลอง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 ให้หน่อยลองให้หน่อยลองให้หน่อยเอาใหม่
မင်းကြီးနဲ့အာမထားနိုင်ခဲ့သူ
โอ้โห hold on มาได้ถูกจังหวะมากกำลังจะร้องแล้วก็เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออ stop
မင်းကြီးနဲ့အာမထားနိုင်ခဲ့သူနေနေမြန်မာပြန်တန်းသွားရင်စေတနာစကားများနာမခါလာ Oh my god.
โอ้เสียงดีมาก เสียงดีมาก I'll teach you
อืม
a new song in Thailand popular now.
อืม อืม
My name is Brian.
My name is Brian.
I'm 24 years old.
I'm 24 years old.
From Korea.
<laughs> From Korea.
It's a parody song.
Oh my god. <laughs> Okay.
พอพี่โจ๊กไอศครีมหนูชอบพี่มากเลยนะ
My name is Brian.
I'm 24 years old.
From Korea.
กินเสร็จละแต่เดทของเรายังไม่จบ ต่อจากนี้เราจะไปไหนกันมาดูกันนะคะว่าเขาไปเดทกันที่ไหนกันต่ออะลองดูไป I เชื่อใจอยู่นะ ไปไปนะ ระหว่างไปเข้าห้องน้ำมาก็ไปเจอในอินเทอร์เน็ตมาว่าที่พม่าห้ามมีแฟนสองคน หรือว่าภรรยาหรืออะไรก็แล้ว แต่ถ้ารู้แล้วโดนจับได้เนี่ยติดคุกนะ เฮ้ยคือจริงๆมันก็ไม่สมควรจะมีแฟนสองคนน่ะถึงติดคุกนี่ก็ถือว่าเป็นการที่ก็ดีนะ มีแฟนสองคนเจ้าชู้นี่ติดคุกไปเลย ดีๆอยากให้อย่างนี้มีด้วยหยอกหยอก ที่เราคุยเมื่อกี้ก็คือว่าต้องจดทะเบียนแต่ว่าถ้าจะติดคุกได้เนี่ยเราต้องมีหลักฐาน ถ้าอย่างเมืองไทยเราก็จะฟ้องใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้ติดคุกไงแต่อันเนี้ยต้องมีหลักฐานด้วยว่าแบบว่าไปเข้าโรงแรมด้วยจริงไหมเป็นชู้จริงไหมอะไรอย่างนี้ นั่นคือวิธีเดียวนะคะ ที่จะติดคุก แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยจะแบบทำกันเท่าไหร่หรอกสงสารพ่อของลูกอะไรอย่างนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่แต่งงานมีลูกกันเขาก็ไม่ค่อยอยากจะแบบว่าให้พ่อของลูกเข้าคุกเนาะมันต้องแค้นจริงๆอ่ะต้องดูเลเวลความแค้นก่อนเนาะถึงแล้วมันคือที่ไหนก็ไม่รู้
We love Yangon.
You love Yangon
Yes.
and I love you
<laughs>
and I love you.
Okay, I also love you too.
Okay. โอ้ยตายแล้วฉันจะไม่กลับไทยแล้วทุกคน You are like a actress model here.
Yes.
How long did you how when did you start being like an actress?
7 years.
7 years. Do you like your job?
Yes, I really like my job.
You like your job and I like you. <laughs> So like is it like when you shoot, is it like long day shooting or it's usually like short photo shoot or
<laughs> Long day.
Long day, long day, right?
Long day, yes.
How is the entertainment industry here?
Uh,
Like many models, many movies, or a lot of Korean influence, or a lot of Thai influence?
I think in Korea.
A lot of Korean influence.
Yes, yes, a lot of Korean.
Oh, was wondering, you're from Yangon, right?
Yes.
And what university did you go?
First year.
Ah, first year university.
First year, yes. You know psycho subject?
Psychology?
Psycho, yes.
So why did you study psychology?
I like this subject.
So you like to study people?
Yes.
So from your first impression, how do you think I am?
I think you so sweet and you're kind of girl, right?
I am dangerous.
No.
Yeah.
<laughs>
เดี๋ยวเราจะข้ามกันตรงนี้จับมือหน่อยจับมือหน่อย ใส่ส้นสูงซะด้วยแล้วพาเขามาลำบาก <laughs> พาเขามาลำบากจริงๆนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะต้องขึ้นเครื่องกลับไทย ก็อาจจะมีเวลากับสาวเราเยอะไม่ได้ นางก็busy เนาะอุตส่าห์สละเวลามาให้บังเอิญเจอที่ park อะถึงแล้วไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นก็คือก็จะเป็นมุมลับของชเวดากองที่เป็นส่วนข้างหลังนะคะ รู้สึกว่าประทับใจมากนะคะ ตรงนี้คือสวยมากๆจริงๆ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าที่เนี่ยมันไม่ได้แค่มีมุมอื่น มันมีมุมนี้ด้วย บอกเลยว่าวันนี้มีความสุขมากที่ได้มาเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับวัฒนธรรมเขาแล้วก็ได้เจอดาราด้วยโหดวงโคตรดีเลย แต่ว่าเดี๋ยวคุณอรอรออยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราเดินไปหาเขาแล้วก็ไป say goodbye เขาดีกว่า หลังจากที่เราเดินชมวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาสงบจิตสงบใจที่เดทสาวๆดีกว่าก็คือที่นี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องล่ำลากันละ ดีใจมากเลยที่เขาพาเราไปดูวัด Let's go. ถ้าเป็นแฟนนี่รักและหลงเลยนะ ว้าวทุกคน
Next time you visit in Yangon.
I'll come to you.
Okay.
Will you remember me?
<laughs> Yes,
Can I follow you?
of course. Yes. <laughs>
If you come to Thailand,
Hmm?
will you come visit me?
Yes.
โอเคทุกคน
Okay.
FC ถ้าอยากให้อโลมาเมืองไทยหรืออยากเห็นนางอีก คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก ความน่ารักของคนพม่าเนี่ยคือใช่ คือโดนใจใช่เลย มีรู้สึกเลยนะว่าเขาจะมีความขี้อ้อน ความ shy อ่อนโยนอย่างเงี้ย ก่อนที่เราจะไปให้สอนภาษาไทยนิดนึง เป็นแฟนกันไหม
Being fine kamai?
ใช่ Do you want to be my girlfriend?
Oh, yes, of course.
โอ้ เป็นแฟนกันไหม แล้วก็จีบได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้ อุ้ยตายละ เขิน Usually when you date, how do you show your love? By hug, by taking care, or like what's your style?
ဝဲမွေပဲဖေးတယ်လေဦးရီသားကလေးကစားမင်းကလေးချင်းငေးလို့ကြည့်လိုက်အိမ်မှာတွေ့ရင်မောင်
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ค่ะ เจ้าคุณพ่อ รบกวนยกเลิกตั๋วเครื่องบินกลับไทยด้วยนะคะ ตอนนี้จะอยู่พม่าแล้วค่ะ ค่ะ หนูได้แฟนแล้ว เดี๋ยวหนูจะขอสัญชาติ ไปละ ถึงเวลาที่ต้องไปแล้ว อยากให้อโลฝากช่องทางการติดตามว่าคนไปตามได้ที่ไหน คุยกับแฟนแฟนไทยหน่อยฝากอะไรกับคนไทยที่อยากมาเที่ยวพม่าหรือว่าอยากฝากบอกอะไรคนไทย
အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဘန်ကောက်နဲ့ Yangon နဲ့ကတော့အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံပေါ့နော်ဆိုတော့ Yangon လာလည်ပါစားသောက်တွေလည်းအရမ်းကောင်းတယ်ပြီးတော့မြန်မာလူမျိုးတွေအားလုံးကအရမ်း
ใช่
ချစ်ပေးတတ်တယ်အရမ်းဂရုစိုက်ပေးတတ်တယ်ဆိုတော့နော်လာလာလည်သင့်တယ်လို့ထင်ပါတယ်လာလည်ခဲ့ပါရှင်รักนะจุจุขอบคุณครับ FC
ทุกคนฝาก subscribe ช่องปักหมุด Channel ด้วยนะคะ ตอนนี้คือเราต้องแยกทางกับนางละ It's not a goodbye, it's just a
No, yes.
see you again.
See you again.
It's been a long time. มดกัด I'm proud you, my friend. How are you going back?
Now?
I'm going to go in your heart.
Oh my God.
ไม่ใช่อะไรหรอก เราอะติดรถเขามา เรากลับไม่ได้เพราะเราอยู่นี่ทุกคนจะตกเครื่องละ ระหว่างที่เราเดินมานะคะ ก็เห็นแมวดีนะเนี่ยที่เราพกอาหารแมวมาตลอด เวลามิ้นไปประเทศไหนอะมิ้นก็จะพกอาหารแมวนะคะ และนี่เป็นอาหารแมวที่แมวที่บ้านมิ้นชอบกินมาก นั่นก็คืออาหารแมวปรามี่นะคะ เพราะว่ามันแบบ low sodium ไง ที่สำคัญคือแมวที่บ้านอะต่อให้อายุเยอะเนี่ยเขาชอบมาก เป็นรสโปรดเลยมั้งอันเนี้ย นี่เจอแมวพม่าดูหิวแมวส้ม มาเร็ว มาเร็ว หิวใช่ไหม มา กินข้าวกัน นี่อร่อย อันนี้จะเป็นรสเนื้อทูน่าเนื้อไก่เจลลี่ปึ๊บ โอ้หิวหิว ที่นี่แมวเยอะมากนะทุกคน แล้วส่วนใหญ่ก็จะ friendly มาก ไม่กลัวคนเท่าไหร่ หอมจัง เห็นแล้วอยากกินตามแมวเลย เวลามิ้นไปต่างประเทศมิ้นจะพกอาหารแมวติดตัวตลอด หลายประเทศก็จะมีแมวกับหมาแมวโดนทิ้งเยอะมากนะคะ แต่ที่บ้านเลี้ยงแมวไง เลยจะมีอาหารติดตัวตลอด เช่นไออาหารตัวปลามี่ตัวนี้แหละ ลูกวันนี้ได้กินอีกมื้อละ น่ารัก สวัสดีค่ะไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไทยแลนด์ မင်္ဂလာပါ
မင်္ဂလာပါ
เอ้โยเดีย โยเดีย ชื่อเท่ชื่อเท่พม่าBurmese girl, very beautiful, very very chole, very chole. พิสุบาบ๊ายบายไงร้านพี่
โอเคครับ
อีสานหรือว่าอาหารปกติ
อาหารตามบ้านครับ
อาหารตามสั่งนู่นนี่นู่นนั่น พูดไทยเก่งมาก เคยไปไทยไหมคะ
ผมประชาชนไทยไทยใหญ่
อ๋อ อ๋อไทยใหญ่ไทยใหญ่สวัสดีค่ะพี่ ผู้ชายที่นี่แอบเยอะนะ ผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงไหมคะ เหมือนผู้ชายเยอะ
น้อยกว่า
เหรอ อุ้ยเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าผู้ชายที่ประเทศน้อยกว่าผู้หญิงเหรออุ้ยตายแล้ว งั้นผู้หญิงไทยต้องมาที่นี่แล้วค่ะเอ้ยไม่ได้ดิ ถ้าผู้ชายน้อยกว่า ผู้ชายไทยต้องแอบมาหาสาวพม่าแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ สาวพม่าดูแลดีมาก
โอ้โอ้กุมภามีคนกุมมือหรือยังโอ้โอ้มีนาจะมีแฟนหรือยังปลายปีจะมีคนควงเธอไปดูดาวปลายดอยหรือยังเพราะเธอ